พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆณลานอิสรภาพ 109 จังหวัดอ่างทอง เวลา 17:10 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานอิสรภาพ 109 ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ราชการจังหวัดอ่างทอง นายฤกษ์ชัยเพชรมุนี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทอง พลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 และพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆโดยโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดทำขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหล่อด้วยโลหะสำริดนอกขนาดความสูง 109 เมตรพระอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคาร 1 องค์และขนาดความสูง 15.40 เมตรพระอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคารและพระอิริยาบถทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงและพระอิริยาบถทรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธหัตถีรวม 3 องค์ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนโครงการแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการแบบจำลองภูมิทัศน์การจัดสร้างโครงการความสำคัญและความเป็นมาของโครงการพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในพระอิริยาบถต่างๆรวมถึงขั้นตอนการจัดสร้างและกำหนดแล้วเสร็จของโครงการโดยจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทองและเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริงให้ประชาชนชาวไทยเกิดความสำนึกรักแผ่นดินภาคภูมิใจในเกียรติประวัติเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศชาติและบรรพบุรุษ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดีตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนนักศึกษาโรงเรียนจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2564 เวลา 15:09 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปีการศึกษา 2564 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนใหม่พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวและพระราชทานเข็มแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 25 ปี จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 ประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงพระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพพระราชทานรางวัลการแข่งขันด้านวิชาการกิจกรรมกีฬาและทุนการศึกษาแก่นักเรียนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนจิตรลดาขึ้นเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2498 ด้วยมีพระราชประสงค์ให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงพระอักษรร่วมกับนักเรียนอื่นเพื่อให้เข้าพระทัยในสิ่งแวดล้อมและปัญหาของคนอื่นรู้จักวางพระองค์ให้ถูกต้องมีเมตตากรุณามีระเบียบวินัยและประหยัดอดออมโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี 2526 ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาการศึกษาขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษาและพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพเมื่อปี 2547 ซึ่งปัจจุบันคือสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพสร้างเยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติตนและเป็นสิริมงคลแก่คณะครูนักเรียนและนักศึกษาสืบไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือจังหวัดชลบุรี เวลา 9:50 น.วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงเยี่ยมและทรงติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของศูนย์ ในการนี้พลเรือตรีพเดิมชัยสุคนธมัตรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกราบทูลถวายรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2558 เพื่อบริหารจัดการสุนัขจรจัดและแมวในพื้นที่อย่างยั่งยืนบนพื้นที่ 5 ไร่ลดจำนวนสุนัขจรจัดภายในค่ายกรมหลวงชุมพรโดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของสัตว์ทั้งยังประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลและครอบครัวเลี้ยงสุนัขอย่างถูกวิธีควบคุมสุนัขของตนไม่ให้ก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นปัจจุบันดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา 8 ปีมีขีดความสามารถรองรับสุนัข 392 ตัวแบ่งพื้นที่บริหารจัดการประกอบด้วยพื้นที่อาคารปฏิบัติงานพื้นที่คอกสุนัขพื้นที่ถังเก็บน้ำและบ่อบำบัดน้ำเสียพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ฝึกสุนัขจรจัดอาคารกำจัดซากสัตว์และอาคารดูแลสุนัขป่วยปัจจุบันมีกำลังพลดูแลภายในศูนย์จำนวน 20 นาย จากนั้นทอดพระเนตรคอกสุนัขซึ่งมีทั้งหมด 7 คอกแยกเป็นคอกสุนัขทำหมันแล้ว 5 คอกคอกสุนัขตัวเมียยังไม่ทำหมัน 1 คอกคอกสุนัขตัวเมียยังไม่ทำหมันพร้อมลูกสุนัข 1 คอก สำหรับการดูแลสุนัขจรจัดคำนึงถึงมาตรฐานความสะอาดถูกสุขอนามัยเช่นการดูแลทำความสะอาดคอกสุนัขรักษาสุนัขป่วยฝึกสุนัขให้อาหารสุนัขตามเวลา ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของสุนัขที่ได้รับการฝึกจนชำนาญและมีทักษะพิเศษเพื่อใช้ในราชการและส่งต่อให้ผู้มีอุปการะที่สามารถรับเลี้ยงดูได้ต่อไป โอกาสนี้ทรงนำสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนให้สุนัขจรจัดเพศเมียจำนวน2ตัว ตัวแรกทรงทำการตรวจสุขภาพและขูดผิวหนังเพื่อส่องตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์พบว่าป่วยเป็นโรคเรื้อนทรงฉีดยารักษาไรขี้เรื้อนและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าส่วนตัวที่2ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขด้วยทรงห่วงใยในปัญหาสุนัขจรจัดและโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาตินับตั้งแต่เสด็จทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2559 ทางนี้ทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย สำหรับศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้รับการบริจาคเงินและอาหารจากประชาชนที่มีจิตเมตตาและผู้มาใช้บริการนำซากสัตว์เลี้ยงมาเผา โดยทางศูนย์ได้นำเงินจำนวนนี้ไปจัดซื้ออาหารและยารักษาโรคสำหรับสุนัข
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานตราสัญลักษณ์นาวาโมเดลและกี่สำหรับทอผ้าแก่กลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านนาว่าจังหวัดนครพนม ที่ศูนย์หัตถกรรมวัดธาตุประสิทธิ์ตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดตัวตราสัญลักษณ์พระราชทานโครงการสืบสานพระราชปณิธานนาว่าโมเดลในโอกาสครบ 50 ปีโครงการศิลปาชีพซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญารวมทั้งพัฒนาชุมชนต้นแบบบ้านนาว่าเป็นตัวอย่างชุมชนทอผ้าที่มีเอกลักษณ์ สร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าและเครื่องแต่งกาย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้พระราชทานตราสัญลักษณ์นาวาโมเดลโดยนำดอกจานดอกไม้พื้นถิ่นแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมาจัดวางสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ที่เปล่งประกายสดใส ออกแบบรัศมีให้วนขวาเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความเป็นมงคลส่วนตัวอักษร S หมายถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานโครงการศิลปาชีพแก่ปวงชนชาวไทยและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการศิลปาชีพและภูมิปัญญาผ้าไทยให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดิน ในการนี้ได้เชิญกี่พระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจำนวน 3 หลัง ขนาดหน้ากว้าง 1.5 เมตร มอบแก่กลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านนาว่าโดยมีพระดำริให้หน้าผ้าที่ทอมีความกว้างขึ้นซึ่งจะทำให้คุณสมบัติผ้าไทยสามารถใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นาว่าโมเดลจะดำเนินกิจกรรมพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าชุมชนนาว่าระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 2565 โดยบูรณาการองค์ความรู้เพื่อพัฒนาผ้าพื้นถิ่นจัดเวทีวิเคราะห์เพื่อออกแบบหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการนอกจากนี้ยังร่วมกันพัฒนาลวดลายสร้างมาตรฐานเส้นใยสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นสากลตลอดจนการแปรรูปผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์และสร้างแบรนด์เพื่อการตลาดด้วย
พระธาตุดุมมีความเป็นมา